สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนกันยายน 2568 ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็ถึงรอบที่ผมจะต้องมีการเข้าซื้อหุ้นนะครับ แล้วก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะสำหรับนักลงทุนหลายๆคนนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านน่าจะพอร์ตน่าจะเป็นสีเขียวกันแล้วนะครับ จากการที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก็เริ่มสดใสขึ้นนะครับ เริ่มเห็นทิศทางที่ดีนะ มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปนะครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะครับ น่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง สำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยในรอบนี้นะครับ ก็น่าจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการเมืองนะครับ ที่ มีการสับขั้วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสับขั้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คือเหมือนเปลี่ยนรัฐบาลใหม่อะไรเงี้ย ก็น่าจะส่งผลแบบในเรื่องของความคาดหวังนะครับ กับนักลงทุนนะที่มีต่อรัฐบาลชุดนี้ ที่อาจจะ มีความรู้สึกว่าเปลี่ยนก็น่าจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับในมุมมองผม แต่สุดท้ายก็คือต้องมาดูว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ซึ่งรัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะครับ ประมาณ 6 เดือนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่เขาบอกว่ามันอาจจะมีเพิ่มไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่ไปถึงครบวาระของเขานะครับ ประมาณ 6 เดือนกว่าๆ 7-8 เดือนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการยุบสภาหรือแบบเลือกตั้งกันใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดี ก็อาจจะส่งผลเชิงลบต่อตลาดหุ้นก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูกันที่ผลงานก่อน ถ้าผลงานดี แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันก็อาจจะไม่ส่งผลต่อตลาดหุ้นเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับภาพรวมดัชนีเซ็ตณปัจจุบันนะครับ ดัชนีเซ็ตปิดเมื่อวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดอยู่ที่บริเวณ 1,292.72 จุด ซึ่งถึงแม้ว่าณตอนนี้ดัชนีเซ็ตจะไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือตรงบริเวณ 1,300 จุดได้นะครับ อาจจะเคยเห็นขึ้นไปทดสอบอะไรเงี้ย ขึ้นไป แตะๆ 1,300 จุดกว่าๆ แต่ก็จะมีแรงเทขายออกมาอะไรประมาณนี้ หลายคนอาจจะเกิดความกังวล แต่สำหรับผมนะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่แนวต้านใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ มันจะต้องมีแรงเทขายมาดักรอเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ขออย่างเดียวเลยอย่าให้แนวโน้มของ ดัชนีเซ็ตเนี่ยมันเสียทรงก็พอ อะไรประมาณนี้นะครับ ในมุมมองของผมนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับ ภาพรวมมูลค่าการซื้อขายเป็นยังไงกันบ้างนะ สำหรับภาพรวมมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงเดือนกันยายน 2568 ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กันยายน 2568 นะครับเราก็จะพบว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ซื้อเข้ามานะนำโดยนักทุนสถาบันนะครับที่ซื้อสะสมสุทธิอยู่ที่ประมาณ 7,540 ล้านบาทนะครับรองลงมาก็เป็นในส่วนของนักทุนทั่วไปภายในประเทศนะหรือว่ารายย่อยก็ซื้อสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 3,771 ล้านบาทนะครับส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งที่ขายออกมานะก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะครับก็ขายสุทธิสะสมออกมาอยู่ที่ประมาณ 6,480 ล้านบาทนะครับแล้วก็โบรกเกอร์นะครับขายสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 4,830 ล้านบาท เมื่อเรามาดูมูลค่าการซื้อขายที่เกิดขึ้นทั้งปีนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 19 กันยายน 2568 แล้วก็จะพบว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ซื้อเข้ามานะครับก็ยังคงเป็นนักทุนทั่วไปภายในประเทศนะหรือว่ารายย่อยซึ่งก็ซื้อสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 110,706 ล้านบาทนะครับอันนี้คือทั้งปี 68 นี้ โดยที่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ขายออกมานะครับก็มีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่ม ก็นำโดยนักทุนต่างชาตินะครับที่ขายสุทธิสะสมนะครับอยู่ที่ประมาณ 90,768 ล้านบาท โบรกเกอร์นะครับขายสุทธิสะสมออกมาอยู่ที่ประมาณ 18,964 ล้านบาทนะครับแล้วก็สถาบันนะขายสุทธิสะสมอยู่ที่ประมาณ 973 ล้านบาท จากภาพตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 19 กันยายนนะครับกลุ่มที่ซื้อเข้ามาที่น่าจะเป็นตัวผลักดันตลาดก็น่าจะเป็นสถาบันนะครับที่เป็นฝั่งที่ซื้อเข้ามาในขณะที่ต่างชาตินะครับเราจะเห็นว่าในเดือนนี้เริ่มขายน้อยลงนะครับขายลดลงจากของเดือนที่ผ่านมาแต่พอเรามาดูโดยภาพรวมของทั้งปี 68 นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าต่างชาติมีการขายสุทธิสะสมออกมาค่อนข้างเยอะนะเมื่อเทียบกับเดือนก่อนๆนะครับเดือนก่อนๆจะอยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้าน 80,000 ล้านนี่แหละ แต่ว่าเดือนนี้นะครับมีการขายสุทธิสะสมทั้งสิ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 90,000 ล้านกว่าบาทนะครับในภาพของรายปีนะ แต่ภาพของรายเดือนนะตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะนะครับเมื่อเทียบกับของเดือนที่แล้ว แต่ต้องพูดอย่างนี้นะครับมันเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผมทำคลิป ซึ่งมันยังไม่ได้จบเดือนนะครับอย่าง คลิปนี้ก็ทำในช่วงวันที่ 19 ใช่ไหมมันก็ยังเหลืออีกตั้งอาทิตย์กว่าๆใช่ไหมครับกว่าจะสิ้นเดือนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้องไปรอดูกันว่า หลังจากสิ้นเดือนกันยายนนี้นะครับภาพรวมของการขายออกมาของต่างชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ณตอนนี้ก็สถาบันก็น่าจะเป็นคนที่ผลักดันตลาดในรอบนี้นะครับ ก็เราจะเห็นแหละถ้าสถาบันกับรายย่อยผลักดันตลาดก็จะเป็นภาพประมาณนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต่างชาติเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยภาพมันจะดีขึ้นกว่านี้นั่นเองนะ ทีนี้เมื่อเรามาดูมุมมองในภาพของกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับดัชนีเซ็ตนะในกราฟรายวันนะครับเราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นการเคลื่อนไหวของดัชนีเซ็ตนะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ sideway เป็นรูปสามเหลี่ยม เพื่อที่จะเลือกทางนะครับว่าจะไปต่อหรือว่าจะกลับเป็นขาลงอะไรอย่างนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ ตลาดหุ้นก็เลือกที่จะไปต่อ เพราะเราจะเห็นว่าหลังจากที่มันเป็นการ sideway เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็น A B C D E นะครับ ทีนี้มันก็เลือกที่จะขึ้นมาต่อ จนทะลุตรงบริเวณ 1,300 จุดขึ้นไปได้นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะมีแรงเทขายลงมา ซึ่งการเทขายลงมาแบบนี้นะครับ เราอาจจะมองได้ว่านะครับ น่าจะเป็นการย่อลงมาเพื่อพักฐานแบบพักความร้อนแรงนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าเรามาดูตรงเส้น RSI เนี่ยเราจะเห็นว่าตอนนี้เส้น RSI ก็อยู่ในระดับประมาณโซน overbought ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่จะมีแรงเทขายออกมา แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ แนวต้านตรงบริเวณประมาณสัก 1,300 จุดเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควรนะครับ ในเชิงจิตวิทยา เพราะฉะนั้นการที่มันจะผ่านขึ้นไปแบบง่ายๆเลย มันก็อาจจะเป็นอะไรที่น่าจะเป็นไปได้ยากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่างไรก็ดีนะ ก็ถือว่าณตอนนี้เนี่ยในภาพของกราฟรายวันเนี่ยดัชนีเซ็ตก็สามารถปรับตัวขึ้นมายืนเหนือเส้น MA 200 วันได้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ในขณะที่มุมมองในกราฟรายสัปดาห์เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับดัชนีเซ็ตก็สามารถขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณเส้น MA 75 ได้แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 75 ได้ แต่ก็มีแรงเทขายกดดันลงมานะครับ ตอนนี้อยู่ปิ่มๆตรงบริเวณเส้น MA 75 นะ ก็คาดหวังให้ดัชนีเซ็ตในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้น MA 75 ให้ได้นะครับแต่พอมาดูในส่วนของเส้น RSI ก็ถือว่า <laughs> ก็เข้าใกล้โซน overbought แล้วนะ ก็เป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะน่าจะย่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เส้น RSI เนี่ยลงมาอยู่ต่ำกว่านี้ก่อนนะครับ ถึงน่าจะมองไปในภาพว่าน่าจะไปต่ออะไรประมาณนี้นะ ส่วนสำหรับมุมมองในกราฟรายเดือนณตอนนี้ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เราเห็นภาพของการ rebound กลับขึ้นมา เข้าใกล้เส้น MA 200 นะในกราฟรายเดือน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใกล้บ้างแล้ว ในขณะที่เส้น RSI ในกราฟรายเดือนก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ มีแนวโน้มว่าน่าจะมีโอกาสที่จะไปต่อได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะตอนนี้อาจจะมองไปได้ว่าในภาพของระยะสั้นระยะกลางเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นภาพที่ดีนะครับ แต่ว่าในภาพของระยะยาวนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้สวยมาก อาจจะอยู่ในกรอบของประมาณ 50-50 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะต้องไปดูในหุ้นรายตัวเพิ่มเติม หุ้นที่เพื่อนๆสนใจอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะบางทีภาพรวมของดัชนีเซ็ตอาจจะออกมาดี แต่ว่าภาพรวมของ หุ้นรายตัวเนี่ยอาจจะออกมาไม่ได้ดีก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับค่าเงินบาทในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 31 บาท 32 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ ก็แสดงให้เห็นถึงอาจจะเป็นภาพของเงินทุนจากต่างชาตินะครับ ไหลเข้ามาในบ้านเรานะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ เข้ามาในธุรกิจอะไรต่างๆของเขาเนาะ แล้วก็อีกที่เหลือก็อาจจะเข้ามาในตลาดหุ้นไทย แต่มันก็ค่อนข้างสวนทางกันอยู่นิดนึงนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่า แต่ว่าต่างชาติทำไมเน้นขายหุ้นไทยจังเลย ไม่ค่อยที่จะซื้อเท่าไหร่เลยนะครับ ในขณะที่ราคาทองคำนะตอนนี้คือก็สามารถที่จะเลือกทางได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปต่อแล้วนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไว้เมื่อเดือนที่แล้วเลยว่า ในตอนนั้นน่ะ ราคาทองคำเนี่ยมันกำลังไซด์เวย์เพื่อที่จะเลือกทาง ซึ่งตอนนั้นผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และตอนนี้ก็คือมันเลือกที่จะไปต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งราคาทองคำณตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 3,684 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยหมายถึงว่า ราคาทองคำที่ขายที่ประเทศไทยตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ เท่าที่ผม ดูนะครับ จำไม่ได้นะประมาณ 50,000 กว่าเนาะ โอ้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ในส่วนของราคาทองคำ ก็มีอะไรให้ผมกลับมานั่งคิดอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ ค่าเงินบาทที่แข็ง ราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ตลาดหุ้นที่เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น มันดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าเนาะ ค่าเงินบาทแข็งค่าราคาทองคำปรับตัวขึ้นอะไรอย่างนี้ อ่ะเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างกันหน่อยละกัน โอเค ทีนี้เรามาดูภาพรวมพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ 2,000 บาทต่อเดือน ประจำเดือนกันยายน 2568 ของผมกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดือนนี้ผมมีการซื้อหุ้นเพิ่มเข้ามาขนาดไหน มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตผมเป็นยังไงเนาะ สำหรับเดือนกันยายน 2568 นี้นะครับ ผมมีการเติมเงินเข้ามาจำนวน 4,400 บาท ตัว 2,400 บาทที่เติมเกินขึ้นมาเนี่ย ก็มาจากปันผลที่ผมได้รับจากหุ้น PT แล้วก็หุ้น LPH นะครับ รวมกันแล้วก็อยู่ที่ 2,400 บาท ผมก็มีการซื้อหุ้น BTS เข้ามาจำนวน 100 หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ 3 บาท 28 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น CPO นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน 9 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 44 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น LPH นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน 125 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 3 บาท 98 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น PT ซื้อเข้ามาจำนวน 234 หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับก็คือ 11 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายนะครับ หุ้น PTT ซื้อเข้ามาจำนวน 13 หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ 31 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น ก็อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้เมื่อ 2-3 คลิปที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมได้เปลี่ยนรูปแบบในการซื้อหุ้นนะ ถ้าเกิดว่าปันผลของหุ้นตัวไหนที่เข้ามานะครับ ผมก็จะเอาปันผลตัวนั้นไปซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ไม่ได้เอามากระจายแล้วในส่วนของปันผล เพราะฉะนั้นในรอบนี้ก็จะเห็นว่าผมซื้อหุ้น PT เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าได้ปันผลจากหุ้นตัวนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะ สำหรับภาพรวมของพอร์ตของผมณตอนนี้นะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้ผมมีหุ้น BTS อยู่ที่จำนวน 4,485 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 7 บาท 48 สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็อยู่ที่ 3 บาท 22 สตางค์ต่อหุ้น หุ้น BTS ของผมก็ติดลบนะครับ ติดลบเกินครึ่งเลย ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 56.95% นะครับ ตัวต่อมาหุ้น CPALL เนี่ยก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดนะครับ 572 หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 60 บาท 60 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 48 บาทต่อหุ้น หุ้น CPALL ก็ติดลบเหมือนกัน ก็ติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ปัจจุบันก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 20.8% นะ ตัวต่อมานะครับ หุ้น LPH ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 3,131 หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 4 บาท 61 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 4 บาท 22 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับหุ้น LPH ก็เริ่มมีภาพที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่มีกำไรที่โตขึ้นมานะ ก็ส่งผลทำให้ หุ้นในพอร์ตของผมหุ้น LPH เนี่ยก็ติดลบลดลงนะครับ ปัจจุบันก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 8.5% นะ มาต่อกันที่หุ้น PT นะครับ ปัจจุบันก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 4,823 หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ 7 บาท 65 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 12 บาทต่อหุ้น ปัจจุบันหุ้น PT ของผมก็บวกอยู่ที่ประมาณ 56.79% มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมนะครับ อย่างหุ้น PTT ปัจจุบันก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด 984 หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ 35 บาท 49 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับก็อยู่ที่ 33 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น PTT ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 6.31% นะครับ ก็จะเห็นภาพของ หุ้น PTT เนี่ยราคาเขาเริ่มปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นแล้วนะครับ ล่าสุดเขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาแล้วนะครับ ให้หุ้นละ 90 สตางค์เลยนะ ซึ่งก็จะขึ้น XD ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็จ่ายวันที่ 17 ตุลาคม 2568 นี้นั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้เงินปันผลของหุ้น PTT ก็ลองไปหาแนวรับแนวต้าน ลองไปดูไปศึกษากันเพิ่มเติมแล้วกันเนาะยังพอมีเวลานะครับ สำหรับพอร์ตปัจจุบันของผมณตอนนี้นะครับก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ 5.68% ก็เริ่มติดลบลดลงแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ติดลบไปมากถึง 8% กว่าๆเลยนะครับ ก็เห็นภาพที่ดีขึ้นเนาะในภาพของระยะสั้นณตอนนี้นะครับ สำหรับต้นทุนรวมของผมณตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 154,574 บาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็แบ่งเป็นเงินที่ผมมีการเติมเข้ามาทุกๆเดือนนะครับเดือนละ 2,000 บาทเนี่ยตอนนี้ก็รวมกันอยู่ที่ 134,000 บาทนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นปันผลที่ผมได้รับผมก็มีการเติมเข้ามานะครับแล้วก็ส่วนต่างราคาที่ผมมีการขายหุ้นออกไปในช่วงแรกนะ ก็ทำให้ได้เป็นเงินต้นทุนรวมประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอร์ตผมยังติดลบนะครับแต่ถ้าหากลบกับในส่วนของปันผลที่ได้รับเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงมีกำไรอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนปันผลของผมก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวตอนสิ้นปีนะครับจะมาสรุปให้ดูว่า ตั้งแต่ผมทำ DCA มาเนี่ยปันผลของผมมันมีการเพิ่มขึ้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าปันผลที่ผมได้รับเนี่ยในปีนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณตอนนี้นะครับประมาณ 4% เกือบ 5% แล้วนะ แล้วของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับลองมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันข้างล่างคลิปนี้กันหน่อยละกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำ DCA หรือเปล่าก็ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างดูทั้งซีรีส์นี้เป็นตัวอย่างดูก็ได้นะครับตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยยังไม่เห็นบวกเลย <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมเนาะก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างคลิปนี้หรือจะเข้ามาพูดคุยส่วนตัวนะครับในแฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นของผมนะครับตรงนี้ก็ได้นะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ